ศิษย์ของแม่รักแม่ขนาดไหน นี่ นี่ อันนี้เป็นแก้วนะคะ ไม่รู้ผู้ให้เพราะผู้ให้ไม่เขียนชื่อ นะคะ
เออต้องพิจารณาบอนี้เลยนะ
จะพูดคุยอะไรก็บอกได้เลย
โอเค
ครูก็เหงาเหงานะ
โอเคนะ
วันนี้ก็คือวันที่ครูก็มีความสุขนะ
อ๋อบอกบอกเขาใช่ไหมเขาตักให้อยู่ไหม
เพราะครูนี่ ของผอ.และภรรยา อยากดูไหม ของผอ.และภรรยาขอบคุณนะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้ลูกศิษย์คนนี้ค่ะรักและคิดถึงเสมอ ได้ถ้ามีการมีงานอะไรบอกครูเลยนะ ทีนี้นะคะให้ความเคารพครูขนาดคนที่ไม่ค่อยได้เจอกันนะ ไม่ได้คุยกันเลยบางคนเนี่ยก็ยังฝากของขวัญมาให้ นะ กินผัก ใส่ผักให้เยอะใส่กับกินกับให้เยอะนะคะครูหนักหกสิบ เมื่อก่อนนะครูอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ครูครูไม่ทำอะไรทำแต่สื่อการสอน เขียนแต่บัตรคำ โอ้ นี่ มีข้างในอีกนะ ไม่บอก <coughs> เมื่อกี้น้องยะแม่ของนภัส ลายานี่ชื่ออะไรลูก ชื่อเล่นน่ะเดี๋ยวครูเรียกคุณคุณลูกว่าเป็นคุณแม่ น่าจะเป็นกล่องนี้นะครูว่า อันนี้คณะกรรมการสถานศึกษา นี่กระดาษยังอยู่นะ กระดาษยังอยู่ ดอกไม้ของทุกคนมีประโยชน์มากนะคะครูจะไม่ทิ้ง <laughs> นี่นี่ครูจะไปไว้หน้าบ้านนะ เดี๋ยวครูจะไปไว้หน้าบ้านนะรูปนี้ เออนี่ในไก่ชนพี่ของสริยะเนี่ย เขาอยู่ชั้น เอ่อชั้นชั้นเด็กเล็กเมื่อก่อนเป็นเด็กเล็กใช่ไหม มา เอ่อผู้ปกครองมาลงทะเบียนใช่ไหมแล้วพอดีเขาไม่ได้เขียนชื่อไว้ที่กล่องไง อ่านี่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 กล่องนี้กล่องนี้ห่อสวยมากเลยกล่องนี้เต็นเต็นเต็น เห็นชื่อไหมครูอ่านให้ แต่นะแท้นี่มีแถมใบเล็กมาอีกพอดีเลยค่ะกระเป๋าเครื่องสำอางของครูอะ ดำปิดปีแล้วนะคะ รู้ใจ ว่างๆก็ถ้ามาเที่ยวในเมืองก็แวะมาที่บ้านครูได้นะคะบ้านครูก็อยู่ในหมู่บ้านตำนานนิเวศ ขออนุญาตเลื่อนหน่อยนะเสื้อแดงคือใคร เสื้อแดงก็คือลายาเบบี้ อ๋อเขากำลังยังไม่แกะก่อนต้องให้สามีมาดูก่อน ว่าเนี่ยลูกศิษย์ของครูเฉลานะน่ารักมากเลยเอาของขวัญมาให้เยอะแยะ อ่านให้หมดทุกเรื่องเลยวันละหน้าสองหน้าตอบเหมือนกับเด็กปสอง เด็กปสองเมื่อปีที่แล้วอะ่ะเธอจะต้องตลกมากโอ้โหห่ออย่างดีเลย ครูก็เสียดายกระดาษมาก แสดงว่าไปจ้างร้านทำนะได้ดีเพราะมีครูสุขสันต์วัยเกษียณนะคะสนาเศษขาวครูโรงเรียนบ้านหน้าวัง สวยมากเลย เครื่อง อืม ใช้สองเครื่องนิสลีน นิสลีนเอียดเกิด ครูนึกก่อน นิสลีนเอียดเกิด ครูก็จะได้ ได้แต้มนะคะ ครูก็จะได้แต้ม วันแต่งคนที่ห้าของ <laughs> คน คนที่ห้าตายแล้วเธอทำไมลูกสะแล้วก็มีรูปหัวใจสีแดง อันนี้ อันนี้ใช่เปล่า เธอดูหน้าครูสิ เอาเรื่องนะเนี่ย เอา เออเนี่ยเขาทำให้กล้องสูงไปไหมคะ หรือว่าต้องต่ำลงนิดนึง หรือว่าพอดีแล้วคะ ช่วยบอกคุณหน่อยค่ะ กล้องสูงไปไหม หรือว่าต้องก็ต้องใช้วิธีไลฟ์กับ กับรีวที่ใช้กล้องรีวเท่านั้นนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ
นี่ไม่ไปแล้วใช่ไหม
ไลฟ์มาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ไลฟ์มาหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ วันนี้จะไลฟ์สอง หิวน้ำกลืนน้ำลาย สกุณาจะมีน้องหรือยัง มีคนทัก วันที่ไปหามาแล้วนะคะ พี่พรสวัสดีค่ะ เอาหลานมาโชว์บ้างสิคะ สวัสดีครับ คุณประวิทย์ยังเป็นกำลังใจให้อยู่เลย สนายังชมครูอยู่หรอคะ ความทรงจำของครู ไอ้ไอ้สนานี่ครูจำอะไรได้ไหม สมัยสมัยนั้นครูสอนเด็กเล็กใช่ป่ะ เขาก็อยู่ห้องเด็กเล็กครู คนอื่นไปเล่นหมดเลยนะ นี่ครูก็ บางวันก็ไม่กินอาหารเย็นเลย นะคะ กินนมหนึ่งแก้วแล้วก็ขึ้นนอน เอาอะไรค่ะ เราจับจุดไม่ถูก แต่ความที่มายุสาเนี่ยเขาเป็นคนอ่านหนังสือเยอะ นะคะ เขาก็เลยได้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาไลฟ์สดอีกหนึ่งรอบนะคะ หลังจากที่เมื่อเช้า นะ ก่อนนอนฉันจะคิดถึงเธอทุกวันเลย นะคะ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาชมนะคะ โอ้นึกออกแล้ว อันนี้เป็นของเธอใช่เปล่า ใช่ไหม ก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆ พอไปดูรูป รูปโปรไฟล์ใกล้ๆ โอ้ขวัญใจ แล้วพี่ก็ลืมชื่อไอ้พึ่ง สุรยาให้มาหนึ่งกล่อง สกุณาหนึ่งกล่อง แล้วก็ของผอ.ธาดาอีกหนึ่งกล่องนะคะ ยังไม่ได้แกะ ขอบใจมากนะกัน อยากดูครับ เดี๋ยวครูหาที่ หาที่แกะก่อน โอ้โห ของผอ.สวยมากเลยนะเนี่ย ของผอ.ต้องใช้กรรไกร นิสัยครูยังมีเหมือนเดิม โอ้ยได้อีกแล้ว เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อเจ้าของมา เผื่อเจ้าของมาให้แกะ
แต่นี่หมดเลย
สะดุ้ง โอ้ยยอ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวลูกจะดูอ่ะอันนี้ อันนี้ของใครเออกับหมอต่อไป ขออนุญาตวางสวยๆนะคะเดี๋ยวคนมาเห็นเจ้าของมาเห็นจะได้มีความสุข ได้เยอะเราก็จะได้คะแนนผู้ที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์นะคะผู้ที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์ กับเรานะคะ ก็เลยก็เลยเอานาฬิกาสามหน่อย กระเป๋าโค้ท สีถูกใจมากเลยนะคะสีถูกใจสวยมากเดี๋ยวเปิดดูก่อนนี่อันนี้ตอนแรกคุณนึกเป็นกระดาษธรรมดา แต่มันไม่ใช่ มันคือ งานฝีมือ อันนี้ของใครเอ่ย แกะอันนี้
เคลือบแลกเกอร์ได้ไหม
ได้
เคลือบไหมเดี๋ยวกลับมาเคลือบไหม
ได้
เดี๋ยวแกะหน่อย
แล้วแล้วสรุปเขา
แล้วของขวัญของชอบอีกแล้ว คือ นี่ค่ะแกะไม่เป็น เผื่อจะได้ เออใช่ ให้ก็ทำเลยขายได้ไม่ได้ก็ช่างเหอะเพราะรายาเป็นขับรถอยู่รายาเบบี เขาให้ต้นมหาเฮงมาต้นหนึ่งนะคะสวัสดีจ้าพี่พาไปหรือยังเนี่ยพี่พามนะคะ เพื่อ เพื่อครูโดยแท้จริงเลยนะคะครูเรวดีเนี่ยไม่ได้สักอย่างเลยนอกจากใช้กล้องของ Facebook นะคะใช้รีวกับ ใช้กล้องของรีวกับกล้อง ของพงพลนุ้ยสวัสดีครับเราไม่เจอกันนานมากเลยใช่ไหมเธอ
เปียกไปกินข้าวเหรอ
ยินดีกับวัยเกษียณนะครับ
ไม่แก่ไหม
นอนไหม
แก่ยากมาก
พ่อต้องนอนไหม
นอนไหน
กรุงเทพมัน
นอนดิ
วันผ่าตัดนั้น นอนคืนนึง
นอน
พ่อต้อง
ไปถึงว่าเขาตามที่เบื้องต้นก็คุยไว้นะ
เงินเดือนเจ็ดหมื่นกว่าเกือบแปดหมื่น ลูกขอบคุณแม่มากที่แม่ ได้ส่งส่งเสียใครๆก็ชื่นชม เดี๋ยวขออนุญาต ลองชิมแฮมเบอร์เกอร์แป๊บนึงนะแอบแอบแอบ อุ้ยเสียดาย ขวัญ ว่าจะโม้ว่าพี่ได้ของขวัญเยอะมากเลยไอ้เล็ก พี่ไม่นึกเลยเธอเชื่อไหมเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ ครูก็เลยชอบฟังชอบดูมากหมอหมีนะคะใคร ดอกกุหลาบนะคะครูก็เอามาให้เอามานะคะอันนี้เก็บเอาไปให้คุณเอาไปให้แม่แม่บอกว่าจะเอาไปไหว้พระนะคะ แม่จะไปไหว้พระอันนี้ผอไม่ได้ให้แต่เมียผอให้คนเดียวกันได้ไหม
เขาบ้านเดียว
เออบ้านเดียวกันถือว่าเป็นของกันนะ นี่ นั่งคนเดียวระวังนะเธอ น้ำหอมเขาไว้ตั้งในห้อง คือชัชดาพรอ๋อได้มามามาคุยด้วยกันลูก ดอกไม้อันนี้เปล่าลูกหรือเป็นช่อ วันนี้จะเล่าให้ฟังนะ อย่าให้แม่หนักใจเราเป็นลูกผู้ชายใช่ไหมอยู่บ้านเนี่ย เราต้อง เราต้องดูแม่เลย
กินเบอร์เกอร์ลูกยัง
รุสนาฝันเลยนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยจะได้ของขวัญเยอะขนาดนี้นะคะ ไม่นึกไม่ฝันเลยนะคะ ว่าจะได้รับของขวัญเยอะขนาดนี้คะ แล้วแต่เขาจะมี